สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูพี่แอมนะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของการผลิตไฟฟ้าค่ะซึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะไฟฟ้าเป็นที่ต้องการนะคะกับทุกบ้านเรือนและก็ตลอดจนหลายๆประเทศนะคะที่มีความต้องการพลังงานในรูปแบบดังกล่าวซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการผลิตพลังงานนะคะหรือว่าการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมีรูปแบบการทำงานอย่างไรนะคะเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถบรรยายนะคะการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้และนำมาเปรียบเทียบนะคะการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตลอดจนมีการนำความรู้นะคะเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้านำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะทีนี้เรามาพูดกันก่อนซึ่งเด็กๆนะคะก็ทราบว่าในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะคะการพลังงานไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้ซึ่งการเปลี่ยนรูปในที่นี้ในคาบที่แล้วเราก็เคยเรียนไปนะว่าพลังงานไฟฟ้าสามารถที่จะเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานกลสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานเสียงสามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานแสงนะคะหรือว่าพลังงานความร้อนได้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของพลังงานไฟฟ้านะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเรือนนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะมาจากโรงไฟฟ้าซึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีจุดกำเนิดนะคะมาจากแหล่งพลังงานจากธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งณวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ใดบ้างที่สามารถผลิตนะคะพลังงานไฟฟ้าให้กับเราได้ซึ่งเด็กๆเคยได้ยินไหมคะคำว่าไดนาโมไดนาโมนะคะถือว่าเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งทีนี้เรามาดูกันค่ะ สำหรับไดนาโมนะคะหรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะรูปร่างหน้าตาก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะแต่หลักๆการทำงานของเขาเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานกลค่ะพลังงานกลคืออะไรเราเคยเรียนไปแล้วว่าพลังงานกลเป็นพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อใดก็ตามที่วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ก็จะมีการสะสมพลังงานเหล่านั้นเก็บเอาไว้นะคะซึ่งการเปลี่ยนจากพลังงานกลในที่นี้ถูกเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะโดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้าจึงส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาสำหรับรูปร่างหน้าตานะคะของไดนาโม หลักๆนะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือขดลวดทองแดงค่ะบริเวณจุดนี้นะคะกับแท่งแม่เหล็ก ซึ่งสาเหตุที่เราจะต้องรู้จักสองอย่างนี้เนื่องจากว่าจะไปสัมพันธ์กับการทำงานนะคะเพื่อที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมานั่นเองนะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าหลักการทำงานของเครื่องไดนาโมเป็นอย่างไรนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามารับชมคลิปการทดลองกันค่ะ
ก็สวัสดีนะครับผม ที่เห็นอยู่นี้คือเป็น เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับ หรือไดนาโม ก็จะมีขดลวดนะครับตรงนี้ ก็มีหลอด LED AC นี่กระแสสลับนะครับ DC กระแสตรง ตรงนี้ก็ เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กมีสองขั้วนะครับ ขั้วเหนือกับขั้วใต้ ขั้ว ถ้าเป็นขั้ว ต่างกันมันก็จะดูดกันนะครับ ถ้าขั้วเหมือนกันมันก็จะผลักกัน ก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ เป็นขั้วต่างกันนะครับ ถ้าเราหมุนตรงนี้ปุ๊บ มัน
นะคะทีนี้เดี๋ยวหลังจากที่เรารับชมนะคะในส่วนของคลิปไดนาโมนะคะเพื่อที่จะแสดงส่วนประกอบให้เราเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับบุคคลหนึ่งค่ะซึ่งก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะนักเคมีและนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษชื่อว่าไมเคิลฟาราเดย์นะคะโดยสำหรับไมเคิลฟาราเดย์เนี่ยก็ได้มีการค้นพบนะคะในเรื่องของ สมบัติของแม่เหล็กที่ทำให้เกิดไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็เป็นบุคคลสำคัญค่ะสำหรับวงการนะคะในเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่สามารถประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าไดนาโมที่เราดูตามคลิปการทดลองไปเมื่อกี้นะคะตลอดจนนะคะ ไมเคิลฟาราเดย์เนี่ยก็ยังมีการค้นพบนะคะเกี่ยวกับศัพท์หลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์อีกด้วย ซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะไดนาโมค่ะก็จะทำงานนะคะโดยอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงนะคะเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมขดลวดทองแดงอยู่บริเวณตรงกลางของแท่งแม่เหล็กนะคะโดยการทำงานในที่นี้จะต้องผ่านสนามแม่เหล็กและจะพบว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือสนามแม่เหล็กบนขดลวดนะคะส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดทองแดงขึ้นนั่นเองซึ่งการหมุนของไดนาโมก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันค่ะ สำหรับรูปแบบแรกนะคะ เป็นการหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเด็กๆก็สังเกตดูนะคะว่าขดลวดทองแดงก็จะอยู่ตรงกลาง ในขณะที่แท่งแม่เหล็กก็จะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวา อันนี้แบบที่1สำหรับแบบที่2นะคะ เป็นการหมุนของแท่งแม่เหล็กที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งอยู่ระหว่างขดลวดนะคะ ทั้งสองข้าง ขดลวดทองแดงทั้งสองข้างนั่นเองนะคะ โดยในที่นี้นะคะ แน่นอนว่าการที่จะเกิดกระแสไฟฟ้าได้เนี่ยจะต้องอาศัยการหมุนของขดลวด ซึ่งเราจะพบว่าปัจจัยในการหมุนของไดนาโมนะคะ การที่เราจะได้กระแสไฟฟ้าในปริมาณที่ไม่เท่ากันเนี่ยก็จะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆดังนี้นะคะ ข้อที่1ค่ะ ก็คือความเร็วในการหมุนของขดลวด ซึ่งเราพบว่านะคะ ถ้าความเร็วในการหมุนของขดลวดช้า ก็จะผลิตไฟฟ้าได้น้อย แต่ในทางกลับกัน ถ้าความเร็วในการหมุนขดลวดเร็ว เราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้มากนะคะ ถัดมาข้อที่2ค่ะ จำนวนรอบในการพันขดลวด เราพบว่านะคะ ถ้าเราพันขดลวดจำนวนรอบน้อย จะผลิตไฟฟ้าได้น้อยค่ะแต่ในทางกลับกัน ถ้าเราพันขดลวดจำนวนมาก เราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้น ปัจจัยข้อที่3ค่ะ ก็คือจำนวนเส้นแรงแม่เหล็ก ซึ่งถ้าเกิดจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กมาก เราสามารถผลิตไฟฟ้าได้มาก และในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดเส้นแรงแม่เหล็กน้อย เราสามารถผลิตไฟฟ้าได้น้อยนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยคร่าวๆในเรื่องของการทำงานของไดนาโมนะคะทีนี้เด็กๆทำความรู้จักกับเรื่องของไดนาโมไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าไดนาโมนะคะ เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยอาศัยหลักการทำงานก็คือเปลี่ยนจากพลังงานกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนของขดลวดทองแดงนะคะ หรือว่าการจำนวนการพันของขดลวดทองแดง ซึ่งเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า และเราก็สามารถที่จะนำเครื่องไดนาโมเนี่ยเอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าในบ้านเรือนของเราในรูปแบบอื่นๆได้นะคะ ซึ่งจากวันนี้นะคะก็จบการเรียนการสอนในเรื่องของอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า และเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูพี่แอมลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ